สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดจานเดียวนะคะ ผัดนะคะ ผัดอกไก่ขิงนะคะก็หอยนะคะ หอยทอดนะคะกรอบๆเลยค่ะค่ะมากินกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม ค่ะ วันนี้เราเป็นข้าวจานเดียวนะคะ ข้าวจานเดียว อร่อยอร่อยถึงใจของเรานะจ๊ะ ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ มาราดน้ำปลาก่อน ก่อนที่เราจะกินเราต้อง ราดน้ำปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเรากินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนค่ะ ก่อนจะกินเราต้องล้างมือของเราให้สะอาดนะคะ นี่นะคะ มานั่งทานกันได้เลยนะคะ ข้าวราดใจจานเดียวนะคะ อกไก่ขิงนะคะก็หอยทอดนะคะ ข้าวราดจานเดียวนะคะ มีพริกนะคะ รวมแซมไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมในบ้านนะคะ นี่ย่ำน้ำอยู่นะคะ ที่ทำเนี่ย มันแฉะๆเนี่ยมันขึ้นมันขึ้น เพราะน้ำมันขึ้นปุ๊บนะคะ เพราะว่า ท่อมันเต็มคอมันเต็ม มันก็เลยล้นหลามมาตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อืม หอยค่ะ หอยทอด หอยทอดกรอบ อร่อย อร่อยนับขนาดนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆนะคะ อืมเลย ข้าวราดจานเดียวนะ อร่อยมาก กลัวจะตกอีกนะคะ ตกอีกก็ ท่วมท่วมเต็มเลยทีเนี้ย กินพริกด้วย โอ้ไก่เยอะๆ กินแบบแซ่บๆนะคะ แบบเนี้ยอาหารตรงนี้แล้วกัน อืม เนี่ยชอบแบบนี้เลยค่ะ ชอบแบบว่าราดข้าวจานเดียวนะคะนั่งกินไม่ต้องไปตักราดทีเดียว จบ วิทน้ำเหนื่อยมาก มีมาอีกแล้วต้องวิทอีกแล้วเนี่ย กินข้าวเยอะๆเพื่อมีแรงไป ต่อสู้วิทน้ำ ไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวนะคะท่วมทุกทั้งในซอยนี้ พื้นที่บ้านนะคะถนนตอนแต่ก่อนถนนน่ะเขาเตี้ย บ้านเราสูงกว่าถนนตอนนี้ถนนน่ะมันสูงกว่าบ้าน ขนาดน้ำในท่อระบายมันเป็นเต็มมันล้นเนี่ยมันก็ไปไหนไม่ได้ กินแบบอร่อยนะคะเนี่ย กินคลุกข้าวข้าวแล้วร้อนนะคะร้อน ร้อนมากเลยเพิ่งสุก ข้าวเพิ่งสุก ก็เลยคดมา กินชอบต้องมีพริกไม่รู้เป็นไร ในห้องที่ทำงานเนี่ยน้ำเต็มเลยค่ะ หมดแรงพริก ไปยกของขึ้นแล้วค่ะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะอันนี้กินหมดไปเยอะนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปดูน้ำนะคะไปวิทน้ำอะไรนี่นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและครอบครัวครัวเรือนของท่านก็ มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ